สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแบ่งปันการเข้าดูรางวัลที่ได้รับจากการถือครอง NFT กับชุมชนระดับโลก metfi DAO เมื่อเราเข้าสู่กระเป๋า MetaMask แล้ว ให้เรากดไปที่เบราว์เซอร์เพื่อเข้าสู่ระบบ DApp ของระบบ metfi DAO เมื่อกดเข้ามาแล้ว ให้เลือกไปที่ 3 ขีดบนซ้าย เสร็จแล้วให้เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกฟังก์ชัน Stake แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ดูหัวข้อ Your metfi Balance และหัวข้อ Next Reward In จะมีเวลานับถอยหลังทุก 12 ชั่วโมง Next Reward ก็คือรางวัลที่เราได้รับทุกๆ 12 ชั่วโมง จะเป็นจำนวน metfi Token ที่เราได้รับ metfi Token ที่เราได้รับทุก 12 ชั่วโมง จะนำไปรวมกับ metfi ที่ได้ stake เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะคำนวณในการคิดในรอบ 12 ชั่วโมงถัดไป